ยิกก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ที่เมชแนลเช่นเคยเนี่ยผมในช่วงเช้าๆของวันนี้ก็จะเที่ยงๆไปแล้วนะครับผมก็ เนี่ยวันนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ โคนามิเนี่ยเขาอัปเดตเร็วนะครับผมก็ประมาณ 4:30 เขาก็ปล่อยข้อมูลมาแล้วนะครับแต่ก่อนอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยโอ้โหเลื่อน2อาทิตย์เลยเนาะก็อัปเดตช้านะครับอาทิตย์ที่ก่อนนะครับผมอาทิตย์นี้ก็อัปเดตเร็วนะครับผมมาดูกันซิว่ามีอะไรกันบ้างนะครับที่เข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับน่าเปิดสักแค่ไหนนะครับแต่ละพงแต่ละแพ็คนะครับผมโอเคมาดูกันไปทีละเรื่องแล้วกันเนาะนะครับมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม ส่วนแรกเลยก็จะเป็นนี่นะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้ครั้งนี้เนี่ยเป็น POTW นะครับผม Player of the Week Worldwide February วันที่ 27 นะครับ 2020 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมาด้วยกันเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นภาพหลุดหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าน่าจะมาแน่ๆคิดว่านะครับผมก็จะมีด้วยกันเนี่ยเดเรลเมสซี่นะครับผมโอวาเบยองมาคินยอสและก็บูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองเนี่ยผมที่น่าจะเปิดมากเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับ เอเดนเชโก้ก็มาเนี่ยผมคูโบก็น่าจะมาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมก็ตามรูปนี้ละกันเนาะนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะมาไหมนะครับเปิดเซิร์ฟมาบ่าย 3เนี่ยจะมาจริงๆหรือเปล่านี่ต้องรอลุ้นดูแล้วกันนะครับผมถ้ามาเนี่ยคือว้าวเลยนะครับเมสซี่ตันที่100โอ้โหโคตรโหดนะครับแต่อยากได้บูโน่เฟอร์นันเดสมากๆเลยนะครับผมฟอร์มแม่งโคตรดีเนาะย้ายมาอยู่กับผีแดงนะครับผมสุดจัดมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราผ่านไปแล้วกันสำหรับ Player of the Week นะผมในวันที่ 27 นี้เนี่ยผมก็ต้องรอลุ้นละกันนะครับผมในตอนที่มันเปิดเซิร์ฟมานะครับผมโอเค เราผ่านไปครับส่วนต่อมานะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Legend Worldwide Club เนี่ยผมวันนี้ก็ จะมีตำนานอยู่ด้วยกันเนี่ย4คนนะครับผมมีตำนานใหม่2คนก็จะเป็น ฟานเดออะไรก็ไม่รู้แล้วก็รอยคีนนะครับรอยคีนแล้วก็ โจนครับเนี่ยเป็นตัวเดิมนะครับฟิโก้ก็เป็นตัวเดิมก็จะมีตำนานมาใหม่2คนก็คือ วานเดอร์และก็รอยคีนนั่นเองนะครับ ก็มีตำนานอยู่ด้วยกันเนี่ย4คนนะครับสำหรับแพ็คนี้ มาด้วยกันเนี่ย105 คนนะครับผม105 คนแล้วก็เป็นตำนาน4คนก็จะเป็นพวก silver เนี่ยอยู่ด้วยกัน101 คนนั่นเองนะครับสำหรับแพ็คตำนานอันนี้ก็น่าจะใช้คอยเปิดนะครับผมก็ลองลุ้นดูแล้วกันใครอยากได้ตำนานใหม่แล้วก็ โจนครับแล้วก็ ฟิโก้นั่นเองนะครับผมโอเคส่วนนี้ก็ผ่านไปเนาะสำหรับ Legend Worldwide Club นั่นเองนะครับผมโอเคเราผ่านไปครับส่วนต่อมาก็จะมาอีกแล้วนะครับผมก็โอ้โหเพิ่งมานะครับผมเพิ่งเปิดฤดูกาลหรือเปล่านะครับสำหรับ J League เนี่ยก็ครั้งแรกนะครับที่มาแล้วนะครับผมสำหรับ J League February นะครับผมก็อันนี้ไม่รู้ว่ามีใครกันบ้างนะครับต้องมารอลุ้นดูว่าจะมีนักเตะไทยมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่เห็นนักเตะไทยที่ top form สักเท่าไหร่นะครับพี่ธีรศิลป์อาจจะมาหรือเปล่า ถ้ามาเนี่ยโคตรดีใจเลยนะครับผมแต่คิดว่าไม่น่าจะมาหรอกนะครับผมน่าจะมีแต่นักเตะที่อยู่ J League แล้วก็เล่นดีเท่านั้นนะครับสำหรับPlayer of the Week นะครับผม J League February 2 2020 นั่นเองนะครับผมโอเคส่วนนี้ก็ผ่านไปนะครับผมหมดหรือยังครับอาทิตย์นี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตในอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ส่วนนี้แหละนะครับหลักๆนะครับผมก็มีอยู่ด้วยกัน3แพ็คนะครับอันนี้ก็เป็นของเมื่อวานไปแล้วนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับในตอนเปิดเซิร์ฟจะมีอะไรเข้ามาใหม่ยังไงก็เดี๋ยวรอรุ้นดูแล้วกันนะครับผมบ่าย3 โมงตรงนะครับเปิดให้เล่นแน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับการอัปเดตข่าวสารในอาทิตย์นี้นะครับวันที่ 27 นี้สำหรับตอนนี้ไปแล้วนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
Time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride. Is what I tell.